ถั่งเช่าคอดี้ไทย ถั่งเช่ามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
มาถามพี่แมวเรื่องการเดินทางมาถึงของหลิวจงอีประเทศจีนฮะ คนนี้เนี่ยเขาไปที่ไหนเนี่ยจีนเทาหายสลายไป
ครับ
หรือที่เขาไปจัดการที่ทางชเวโกโกกับเค เคเคปาร์ควันนี้เขามาที่ประเทศไทย พี่เสแมวช่วยถอดรหัสหลิวจงอีหน่อยครับ
ถอดรหัสเลย มากรณีเฉกเช่นเดียวกันเลย คือปราบจีนเทาปราบสแกมเมอร์นะครับแต่มาส่งสัญญาณเพราะว่าเขามีความร่วมมือกับศูนย์ต่อต้านการฉ้อโกงออนไลน์ของเราอยู่แล้วของฝ่ายตำรวจเราที่ไปจัดการที่เมียนมาชเวโกกง เค เค ปาร์ค และไอ้ทั้งสองพื้นที่นั้นน่ะก็ถูกกำลังไอ้ฝ่ายทหารรัฐบาลทหารของเมียนมาร่วมมือกับนี่แหละหลิวจงอี้กับจีนน่ะก็ทิ้งบอมจนราบคาบไปหมดละก็ถือว่าเขาปิดจบพอปิดจบเนี่ยเขาก็มองมาว่าเฮ้ยตอนนี้แหล่งใหญ่ยังอยู่ที่กัมพูชาเขาก็จะร่วมมาปิดจบเขาต้องชิงจังหวะเช่นเช่นนี้เดียวกันเพราะสหรัฐก็จะมาชิงจังหวะนี้เหมือนกันที่จะปราบปรามไอ้สแกมเมอร์เพราะว่าตอนนี้ไอ้สแกมเมอร์เนี่ยมันถูกขึ้นบัญชีไปแล้วเป็นอาชญากรรมอาชญากรแบบระดับโลกว่าแห่งแหล่งเนี้ยเป็นแหล่งสร้างอาชญากรไปสร้างอาชญากรรมสแกมเมอร์ข้ามโลกเลยนะครับซึ่งสหรัฐออกกฎหมายมาจัดทีมปฏิบัติการมีบัญชีเป้าหมายแล้วแล้วก็พร้อมที่จะจัดการจีนเช่นเดียวกันเพราะไม่งั้นถ้าสหรัฐมาจัดการสหรัฐก็จะเป็นฮีโร่ฮีโร่แล้วก็บอกว่าเนี่ยจริงๆฐานกำเนิดไอ้พวกเนี้ยมันมาจากจีนเทาก็มาจากจีนนั่นแหละนั่นแหละแล้วจีนก็ไม่ได้ปราบสหรัฐต้องมาปราบแต่ทั้งคู่นะบทสรุปนะตอนเนี้ยพอเรามีการเริ่มไปถล่มไอ้คาสิโนในปอยเป็ดอ่ะทั้งสองฝ่ายเลยชอบเลยเฮ้ยตรงนี้เหรอไอ้การสู้รบถล่มไปถึงไอ้คาสิโนเนี่ยฉะนั้นตอนนี้วางเฉยก่อนเหมือนมาส่งสัญญาณแต่การปฏิบัติวางเฉยก่อนบอกให้ไทยอ่ะช่วยจัดการตัวเองเลยเพราะตอนเนี้ยสังเกตมาที่เรายิงไอ้คาสิโนต่างๆเนี่ยเป็นพวกสแกมเมอร์เนี่ยไม่มีชาติไหนออกมาต่อต้านเลยนะ
อืมใช่
สหรัฐก็ไม่ต้านจีนก็ไม่ต้านยุโรปก็ไม่ต้านเพราะทุกคนบอกว่าไอ้เนี่ยมันเป็นภัยของโลกเฮ้ยพี่ไทยก็จัดการไปอ่าแล้วไทยก็จัดการมีความชอบธรรมนะเพราะไอ้จีนเทากับกัมพูชาก็จริงๆก็มีพฤติกรรมที่ที่แย่เพราะอะไรอ้าวก็มันเอาไอ้ที่ไอ้คาสิโนสแกมเมอร์เนี่ยไปเป็นที่ซุกอาวุธใช่ไหมเป็นคลังอาวุธเป็นคลังเสบียงเป็นที่ตั้งยิง เราก็มีชอบความชอบธรรมไปทำลายได้เพราะว่าไอ้คาสิโนของคุณน่ะล่ะมันแปลสภาพไปเป็น ที่หมาย เป็นที่หมายทางทหารไปแล้ว เป็นฐานปฏิบัติการทางทหารไปแล้วเข้ากฎเกณฑ์ไม่ใช่ผมไปทำลายโจมตีที่มั่นพลเรือนนะผมโจมตีที่มั่นทางทหารเพราะว่าไอ้ตึกสแกมเมอร์คุณเนี่ยมันไม่ใช่ตึกสแกมเมอร์แล้วมันเล่นมีคลังอาวุธมันเล่นมีคลังเสบียงมันเล่นมีฐานยิงไปอยู่ในนั้นนะครับมีกำลังพลไปฝังตัวอยู่ในนั้นก็ถือว่าเป็นฐานปฏิบัติการทางทหารเป็นเป้าหมายทางทหารซึ่งไม่ผิดกฎเกณฑ์ผมสามารถป้องกันตนล่วงหน้าเพราะไม่งั้นไอ้ตรงเนี้ยก็จะมาสนับสนุนแนวหน้ามาเล่นงานผม และสังเกตไหมเลยไม่มีใครมาว่าประเทศไทยอ่ะแล้วสหรัฐบอกเฮ้ยดีเว้ยจะได้ไม่ต้องยกกำลังมาเพราะไม่งั้นต้องยกกองกำลังมาจากสหรัฐนะจีนบอกก็ต้องยกกองกำลังมาจากจีนนะยกมาทำไมอ่ะ ก็ไอ้ไทยมันจัดการซะเลย เออแล้วพอเสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นปัญหาจีนกับสหรัฐนี่แหละก็จะมาเผชิญกันอีกละ ตรงที่จะมาชิงการนำอ่ะที่จะทำให้เกิดเปลี่ยนแปลงการเมืองใหญ่ในกัมพูชาคืออาจจะถึงขั้นเปลี่ยนแปลงผู้นำไง ที่มีข่าวอ่ะเฮ้ยเหล่ๆกันมาเลยจะมีส่งผู้นำของแต่ละปีกเข้ามาแต่ไอตอนจัดการสแกมเมอร์เนี่ยไม่ต้องจัดการเองให้ไทยนะมันจัดการ
ครับ ครับ งั้นถามพี่เสแมวนิดหนึ่งอะครับ คือสงสัยว่าทำไมเนี่ย ไอ้ฮุนเซนเนี่ยถึงเอาคลังแสง คลังอาวุธทหารเนี่ยไปอยู่ในคาสิโน ทำให้คาสิโนเป็น เป็นที่มั่นทางทหาร มันโง่หรือมันฉลาด มันไม่รู้หรือว่ามันจะกลายเป็นเป้าหมายในการโจมตี โดยไทยเนี่ยสามารถจะโจมตีได้โดยชอบธรรมด้วยอะครับ มันโง่หรือมันฉลาดแล้วมันทำอย่างงั้นนะคะ
คือมัน มันมันมันมีความเชื่อมั่นว่าเฮ้ยการข่าวไฟเราคงเจาะไม่ถึง แต่ตอนนี้พอจะไปไว้ไอ้ตึกอื่นๆไอ้ประเทศนี้ตึกใหญ่ๆอื่นๆมันไม่มีเนี่ย ไอ้ตึกใหญ่ๆของมันคือคาสิโนจริงไหมที่ปอยเปตอ่ะ
เออ ใช่
มันไม่เออนั่นแหละมันก็แบบเหมือนตรงกลางอิสราเอลฮามาสอ่ะไอ้ฮามาสมันแสบยิ่งกว่านี้อีกมันไม่ใช่คาสิโนมันเล่นไปอยู่ในโรงพยาบาลเลยไง
อืม อ๋อ ใช่ อือ ๆ
นะอยู่ข้างใต้ดินซึ่งอยู่ในตึกอิสราเอลถึงบอกไงภายในหนึ่งชั่วโมง ถ้าพี่น้องประชาชนที่ในโรงพยาบาลไม่เคลื่อนตัวออกถือว่าตรงนี้เป็นเป้าหมายทางทหารไปแล้วนะเพราะฮามาสมาสุซ่องสุมอยู่ ก็ทำลายเลยซึ่งถือว่าโหดร้ายพอสมควรแต่ของเราเนี่ยยังไม่ไม่ถึงขั้นนั้นถือว่าไอ้ตึกคาสิโนแต่ถามว่าอ้าวทำไมมันยึดตึกตรงนี้เพราะมันไม่มีตึกอื่นไง ไอ้ตึกที่ใหญ่ๆทั้งหลายเนี่ยมันเป็นตึกไอ้สแกมเมอร์ตึกคาสิโนทั้งหมดมันเลยต้องไปอยู่ในนั้นใช่ครับ
ก็คือไฟต์มันบังคับใช่ไหมครับ มันจำเป็นที่ต้องอยู่ตรงนั้น
เออ เขาเรียกไฟมันบังคับถูกต้องใช่ คือของมันเนี่ยจะมีก็หนึ่งอยู่ในคาสิโนสองอยู่ในแบบบิ๊กซีอ่ะ อ่าบิ๊กซีใหญ่ๆแล้วอ่าอย่างเงี้ยเท่านั้นแหละนอกนั้นมันไม่มีเพราะมันเป็นตึกเล็กเป็นบ้านเป็นช่องแต่เราเห็นนะ พอที่เราทิ้งบอมไปเนี่ยต้องยอมรับเลยมันสร้างตึกแข็งแรงนะ เออมันสร้างตึกแข็งแรงคือทะลุทะลวงไประดับหนึ่งแต่เห็นชัดเลยว่าเฮ้ย มันก็มีแนวคิดไปเหมือนกันนะ สร้างไว้เสร็จแล้วเหมือนใช้เป็นบางตึกเนี่ย ไว้สำหรับว่าเวลามีภัยสู้รบจะใช้ใช้ใช้เป็นบกทางทหารได้อ่าแสดงว่ามันก็มันก็คิดคิดไว้เหมือนกันนะไม่ใช่มันไม่คิดเออ
อืม อ๋อ ถ้ามันโดนถล่มจริง ๆ ตึกมันต้องควรจะถล่มลงมาแล้วนี่มันตึกมันยังมันยังอยู่
สุดเลยใช่ถูกต้องใช่ใช่บางตึกเนี่ยบางตึกจะเห็นร่องรอยของการทะลุทะลวงเข้าไปแต่ตึกไม่ทรุดมาทั้งทั้งตึกใช่ครับ
อืม การข่าวของเรายอดเยี่ยมมาก หรือมีมือที่มองไม่เห็นมาช่วย มีคนบอกว่าอเมริกาส่งเป้าหมายมาให้เรา แอบส่งมาให้ หรือว่าทาง Starlink แอบส่งมาให้ พี่เสแมวมองเรื่องนี้ยังไงคะ?
เรื่องทางการข่าวของประชาคมข่าวกรองที่มีความร่วมมือทั้งในประเทศนอกประเทศพี่เชื่อมั่นว่ามีโอกาสเป็นไปได้ เพราะหมายความไงไม่ต้องมาจัดการเองไง
อืม
เออแม่ลงทุนน้อยเหลือเกินส่งแค่บัญชีเป้าหมายมาไม่ต้องยกกองกำลังมาไม่ต้องขนใส่เครื่องบงเครื่องบินกันมาเอาวุธยุทโธปกรณ์ให้มันยุ่งส่งแค่บัญชีเป้าหมายให้พี่ไทยแล้วไปจัดการซะ
อ๋อ
อันนี้มีความเป็นไปได้
ถ้าเป็น พี่ พี่แมวบอกว่าส่งบัญชีเป้าหมาย แต่ถ้าภาษาเราบ้าน ๆ บอกว่าแชร์ location มาใช่ไหม?
เออนั่นล่ะเพราะไอ้คำบัญชีเป้าหมายมันจะมีพิกัดเสร็จเรียบร้อยหมด นะครับแล้วสมัยใหม่นี่โอเคมันส่งเป็นเป็นไอ้แฟลชไดรฟ์มาปุ๊บ ส่งทางออนไลน์มาปั๊บขึ้นจอก็รู้เลยปึ้งขึงอ่าไอ้เครื่องบินโจมตีเดี๋ยวนี้จะไม่มีการพลาดเป้าแม้แต่นิดเดียวเลยเพราะว่ามันใช้ระบบนำวิถีเลเซอร์เป็นตัวเล็งไปสังเกตเถอะ เอฟ สิบหก กับกริปเพนทิ้งระเบิดอ่ะไม่มีคำว่าพลาดเป้าหมาย เพราะมันใช้นำวิถีเล็งคือเลเซอร์เล็งโป๊ะแล้วก็กดพัวก็ลงตามเป้าหมายเป๊ะเลย
ครับ มันมีเรื่องที่บ้านหนองจานด้วยอะครับพี่เสแมว ที่มีข่าวออกมาปรากฏว่า ที่บ้านหนองจานที่ค้นพบเนี่ย รัง สแกมเมอร์ อันหนึ่ง พี่เสแมวตกใจไหมครับ หรือว่าคาด หมายอยู่แล้วว่าไอ้บ้านหนองจานที่ทางกัมพูชาหวงแหนกันนักกันหนาเนี่ย มันจะเป็นแหล่งสแกมเมอร์ รังสแกมเมอร์
อันนี้มันเป็นจริงๆเนี่ยมันรู้กันมานานแล้ว มันเป็นจริงๆหมดไงเหมือนเมื่อก่อนตอนนี้เรานึกว่ามีเรานึกว่ามีเฉพาะทางอีสานใต้ไอ้ทางนี้ลึกเข้าไปถึงปอยเปตแต่จริงๆเนี่ยตะเข็บชายแดนเนี่ยจันทบุรีตราดแล้วแม้กระทั่งไอ้ทางสระแก้วเนี่ยไอ้ที่ติดมาตะเข็บชายแดนตอนหลังเนี่ยก็เป็นที่ตั้งคาสิโนเป็นสแกมเมอร์ด้วยเลย
อืม
แต่มันเล็กกว่าที่อยู่ลึกไปที่ปอยเปตใช่ครับผมครับ
อืม
แล้วบางข่าวเขาบอกว่าไอ้ที่อยู่ตรงแถวเนี้ยไอ้ตะเข็บเนี่ยที่เป็นตะเข็บเนี่ยมันมักจะมีในทุน ในทุนไทยอ่ะ ไอ้พวกไทยเทาอ่ะเข้าไปเกี่ยวด้วย ถ้าไอ้เป็นไอ้พวกตะเข็บนะถ้าลึกไปเนี่ยส่วนใหญ่ก็จีนเทาเพราะไอ้ตะเข็บเนี่ย
อืม
มักจะผสมผสานระหว่างจีนเทากับไทยเทา เป็นเจ้ามือเออเป็นเจ้าของใช่ครับ
และรัฐมนตรีเทากับ สสเทามีอยู่ตรงไหนครับ อยู่ตรงตะเข็บหรือว่าตรงลึกเข้าไป
มีทุกที่
ฮะ
มีทุกที่ เพราะว่ามีทั้งตะเข็บ ในอดีตก็มีทั้งลึกเข้าไปกลุ่มทุนใหญ่ที่มามีธุรกิจมาฟอกในประเทศไทยพวกนี้จะเกี่ยวแบบแบบลึกหน่อยแบบ แบบเป้าหมายใหญ่หน่อย
ครับ เอิ่มถามเรื่องกัมพูชานิดหนึ่งพี่เสแมวมีคนบอกว่ากัมพูชา รอบนี้เนี่ยสูญเสียหนักมากเพราะว่าไทยเนี่ยส่งส่งเข้าไปหลายอย่างด้วยกันอ่ะนี่ในต้องชื่นชมชาวเน็ตนะฮะก็ใช้ภาษาดีมากนอกจากเราจะส่งไข่แล้วเนี่ยส่งเม็ดมะยม ส่งข้าวหลามเข้าไปพี่เสแมวอธิบายหน่อยสิไอ้ไข่เนี่ยรู้ว่าเป็นของ เอฟ สิบหก ไอ้เม็ดมะยมกับข้าวหลามเนี่ยมันคืออะไร
เขาบอกว่าลักษณะระเบิดแบบเป็นลูกปลายแบบกระจายอ่ะเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยมันก็เลยกลายเป็นว่าเขาถึงประเมินความเสียหายสูงเพราะอะไรรู้ป่ะ เพราะไอ้ครั้งก่อนเนี่ย การทิ้งระเบิดอะไรต่างๆเนี่ยกับเราเนี่ยนะกับการยิงปืนใหญ่เนี่ยถือว่าน้อยมากนะ ถือว่าน้อยอย่างฝั่งนู้นยังตายเป็นพันนะ คราวนี้โอ้โหเราทิ้งหนักหน่วงนะ มันก็อนุมานได้เลยว่าตายเยอะ แต่ตายเยอะอย่างไรอ่ะไอ้ทางนู้นมันไม่เก็บมันมันมันไม่เอาศพกลับไปข้างหลังหรอก มันก็บอกถือเป็นผู้เสียสละ มันก็ทิ้งไว้ในพื้นที่นั่นแหละ ฉะนั้นถ้าเรามีโอกาสลึกเข้าไปเนี่ยนะครับ ที่ไปยึด พื้นที่ได้เนี่ย เราจะเริ่มเห็นชัดเลยว่ามันมีคนเสียชีวิตเยอะกำลังพลฝ่ายตรงข้ามมานะเยอะใช่
เม็ดมะยมนี่มาจากอาวุธอะไรฮะกับข้าวหลามนี่อาวุธไหนฮะ
คืออาวุธเนี่ยแหละที่อาวุธเป็นลูกยาวที่เรายิงไป
อืมครับผมความสูญเสียที่มันเสียไปเยอะมากทั้งกำลังพลทหาร
อ่า
ทั้งอาวุธอะไรต่างๆนานาเนี่ยมีคนบอกว่าคุณเซนเนี่ยจะยกธงขาวแต่หลายเสียงบอกว่าไม่มีทางที่คุณเซนจะยอมยกธงขาวคุณเซนจะไม่ยอมแพ้ถ้าแพ้คุณเซนคือตายประชาชนไม่ยอม มันจะไปยังไงต่อมีคนบอกว่าเดี๋ยวจะมีคนจะหาทางลงให้คุณเซนแล้วก็ดันคนอื่นขึ้นมาเช่นเจ้าจักราวุธหรือว่าเตียบันพี่เสแมวมองเรื่องนี้ยังไงฮะ
บริษัทคอดี้ไบโอเทคจำกัด ได้ทำวิจัยร่วมกับมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ เรื่องกรรมวิธีการเพาะเลี้ยงเห็ดถั่งเช่าทิเบต
เป็นถังหมักปฏิกรณ์ชีวภาพแนวนอน
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสารสกัดจากถั่งเช่า ตราคอดี้ไทย
ให้ปริมาณสารสกัดคอร์ดิซิปิน ศูนย์จุดหกห้า มิลลิกรัมต่อแคปซูล
อ่าใช่เพราะว่าไอ้เงินที่สู้รบตอนเนี้ยมันไม่ใช่เงินงบประมาณของรัฐบาลซะแล้ว มันเป็นงานจากไอ้พวกทุนสีเทา จริงไหมจะใช้สองสามหมื่นล้านก็ถือว่าจิ๊บจิ๊บอ่ะสี่ห้าหมื่นล้านของพวกนั้นมันก็แบ่งกันรับผิดชอบให้กลุ่มนี้หนึ่งหมื่นกลุ่มนี้หนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่น คุณเซนก็บอกว่าเฮ้ยถ้าอัวไม่รอดหรือก็ไม่รอดนะ มันก็เลยต้องเกื้อกูลกันฉะนั้นเราสังเกตแล้วไอ้อาวุธตอนหลังเนี่ยไม่ว่าจะอาวุธที่มาจากจีนหรือที่อื่นก็ตามนะครับแล้วก็เงินที่ไปซื้อเนี่ยยืนยันเลยเงินที่ไปซื้อร้อยหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์คือเงินจากธุรกิจสีเทา แล้วตอนนี้ฮุนเซนเนี่ยพออายุมากขึ้นและชีวิตเนี่ยก็อยู่กับการสู้รบมาในอดีตหนักหน่วงต่างๆเนี่ย มันคล้ายๆเหมือน เหมือนสติแตกก็ว่าได้นะ ที่หมายความว่าไม่รู้แล้วเว้ย เออพร้อมพร้อมสู้รบ ทุกรูปแบบคือไม่ได้นึกถึงประชาชนอะไรน่ะนึกถึงก็ไอ้บ้านตัวเองน่ะใช่ไหม ตาทำเมาอะที่อยู่ปุ๊บโอ้โหหกเจ็ดพันไร่เอากองกำลัง บี เอช คิว ไปวางล้อมตั้งปงตั้งปืนใหญ่ตัวเองไปอยู่ใต้ดินไปนู่นแล้วประเทศว่าหมายความว่า สู้สุดชีวิตอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ที่สู้สุดชีวิตตรงนี้ได้เนี่ยต้องยอมรับเพราะว่า มันใช้เงินสีเทา มาเป็นเรื่องส่งกำลังบำรุงไปแล้วเรื่องดูแลกองกำลังพิทักษ์ฮุนเซนอ่าซื้อกระสุนกระสุนซื้ออาวุธยุทโธปกรณ์อะไรเนี่ยไปกันหมด เรียกว่าไปทำให้ตลาดมืดเขาตัดราคากันเละเทะเลยหมายก็ไม่ตัดราคาเพิ่มราคากันเละเทะเลยเจ้าอื่นก็จะขอซื้อหมื่นล้านมาจากกัมพูชาไว้ไอ้กระสุนล็อตที่ซื้อหมื่นห้าพันล้านเลย
อืม
เอามานี่ก่อนอย่างเงี้ย
อืม
พาเขาวุ่นไปถึงไอ้ตลาดมืดที่สงครามอื่นด้วยเลยนะครับตรงเนี้ยฉะนั้นเขาจะต้องยืนอยู่ตรงเนี้ยแต่พอเขายืนอยู่ตรงจุดนี้เนี่ย เฮ้ยมันเริ่มเป็นสิ่งบอกเหตุละ เพราะว่าเขาคุมสภาพไม่ได้แบบเดิมเพราะอะไรป่ะเพราะเมื่อก่อนไอ้ single gateway เขาคุมไว้เบ็ดเสร็จไง ไอ้การสื่อสารเนี่ยในประเทศเขามันไม่มีการลู่หลุดออกไปข้างนอกคนในประเทศก็ไม่สามารถฟังข่าวที่มาจากข้างนอกได้ก็ฟังแต่ไอ้ฝ่ายรัฐบาลเนี่ยปฏิบัติการข่าวสารโอ้โหน้องสาวลูกสาวคุมสื่อก็สื่ออยู่นั่นโอ้โหกัมพูชาแข็งแรงกัมพูชาถูกถูกลุกลานถูกไทยลุกลานถูกไทยลุกลานมันก็ว่าของมันไปเรื่อยอ่ะ แต่ตอนเนี้ยพอไอ้
อือ
single gateway มันถูกทะลุโดยสหรัฐเนี่ยไอ้ Starlink ต่างๆเนี่ยประชาชนมันเริ่มรู้แล้วไง เฮ้ยไม่ใช่นี่ว่าไอ้ที่เละเทะเลอะเทอะกันอยู่ตอนเนี้ยไอ้รัฐบาลนี้นั่นแหละคือตัวต้นเหตุอ้าวแรงงานบอกว่าอ้าวจากไทยเพ่นกลับมา แปด เก้าแสนคนอ้าวงานทำมีที่ไหนไม่มีงานทำเลยไอ้พวกที่อยู่เดิมงานที่มีอยู่แล้วหดหายอีกโรงงานยกเลิกเพ่นออกไปหนีไปอยู่ประเทศอื่นอีกตอนนี้ประชาชนมันแร้นแค้นไง แล้วมันเริ่มรู้ความจริงพอเริ่มรู้ความจริงปุ๊บเนี่ยมหาอำนาจก็มองเลยอ่าฝ่ายสหรัฐมองสมรังสีบอกว่าจะเข้ามาไปตั้งรัฐบาลพลัดถิ่นแล้วแล้วเดี๋ยวจะเข้ามาเข้ามาเดี๋ยวก็จะมีการดูแลความปลอดภัยแล้วเดี๋ยวก็รณรงค์พี่น้องประชาชนตรงเนี้ยฮุนเซนก็เสียวนะเพราะถ้าเข้ามาดีไม่ดีประชาชนเป็นล้านน่ะ ลุกฮือขึ้นมาถ้าประชาชนเป็นล้านไอ้ บี เอช คิว สามหมื่นห้าพัน ก็บอกตัวใครตัวมันละอาจจะกลับหัวกลับหางแล้วไม่ไม่ไม่มาดูแลผู้นำจิตวิญญาณแล้วแปรพักไปอยู่ฝั่งตรงข้ามเลยก็เป็นไปได้ตรงเนี้ยฉะนั้นอันตรายแต่พอมีการสนับสนุนสมรังสีจากฝ่ายตะวันตกอาจีนจะยอมได้ยังไงล่ะ เพราะไอ้ที่ตั้งของกัมพูชาเนี่ยมันเป็นภูมิรัฐศาสตร์ที่ทั้งสหรัฐและจีนต้องการมากๆอยู่แล้ว ฉะนั้นมันอาจจะเกิดการแทรกแซงจากมหาอำนาจไงในการที่เปลี่ยนผู้นำเพราะไอ้ผู้นำคนนี้ปรากฏว่าทั้งคู่เมื่อก่อนคิดว่าเฮ้ย ฮุนเซนนี่มันดีอย่างเว้ยมันคนเดียวแล้วเบ็ดเสร็จหมด นะถ้าเจจามันเนี่ยคนเดียวได้ทุกอย่างแต่ตอนหลังพอพฤติกรรมเนี่ยมาเป็นสแกมเมอร์เป็นอาชญากรรมข้ามโลกเลยอ้าวใครก็จะไปรับได้ ก็จัดการ
อืม
และอีกอย่างหนึ่งพฤติกรรมอีกอย่างหนึ่งเฮ้ยไอ้นี่มันกลับไปกลับมาเว้ยวันดีคืนดีมันอยู่สหรัฐวันดีคืนดีมันอยู่จีนอ้าววันดีคืนดีอยู่สหรัฐวันดีคืนดีก็อยู่จีนอีก สับสนอลหม่านไปหมด นะครับและปัญหาคืออาชญากรรมข้ามโลกฉะนั้นไอ้ทั้งสองมหาอำนาจก็บอกเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาไอ้นี่ไปก่อนดีกว่า แล้วเอาคนอื่นมาแต่ตอนเนี้ยมันกำลังชิงกันไงระหว่างสหรัฐเจ้าสมรังสีข่าวแว่วๆว่าเอ๊ะฝ่ายจีนจะเจ้าจักราวุธอย่างเงี้ยเหมือนกันมันเลยเป็นสิ่งบอกเหตุไงว่าฮุนเซนเนี่ยยากที่จะยืนนะ ไอ้ปิดจบที่ให้ฮุนเซนไม่อยู่ไม่ใช่ไทยสุดท้ายเนี่ยคือมหาอำนาจมาปิดจบเพราะว่าที่ตั้งตรงนี้เป็นภูมิศาสตร์ที่สำคัญมากนะครับสหรัฐบอกเฮ้ยอินโดแปซิฟิกถ้าได้ตรงเนี้ย ทะเลจีนใต้สหรัฐ ญี่ปุ่นเวียดนามไต้หวันปลอดภัยเลยมีทั้งเกาหลีใต้มีทั้งญี่ปุ่นทั้งสหรัฐฟิลิปปินส์อ่าออสเตรเลียมาและทะเลตรงนี้อ่าวไทยกับไอ้แปซิฟิกให้เป็นของตะวันตกก็มาดูแลอ้าวจีนบอกอ้าวอย่างนั้นไม่ได้สิ มันก็ต้องเฮ้ย ถึงจีนถึงต้องการกัมพูชาไงถึงมาลงทุนท่าเรือเรียมเป็นไม่รู้กี่แสนล้านจริงไหม เพราะว่าถ้าตรงนี้ตัวเองยึดได้เนี่ยอิทธิพลตรงไอ้ทะเลจีนใต้เนี่ยจีนก็จะแข็งแรงอยู่ตามเดิมได้
ครับ
ฉะนั้นตรงเนี้ยมันก็ปล่อยเป็นเรื่องมหาอำนาจเขาว่ากันไปแต่ชี้ให้เห็นว่าไอ้พื้นที่ ไอ้ของกัมพูชาเนี่ยมันมีความสำคัญในภูมิศาสตร์มากนะสุดท้ายเนี่ยยังไงเนี่ยทั้งสองประเทศต้องเข้ามาประเทศใหญ่ต้องเข้ามาแทรกแซง และสำคัญที่สุดสุดท้ายก็บอกว่าไอ้ผู้นำคนเนี้ยเฮ้ยมันเบี่ยงไปเบี่ยงมาอาชญากรรมข้ามโลกเอามันออกไปก่อน ตอนนี้ที่เราต้องจับตาเนี่ยมันมีแนวโน้มสูงนะที่จะเกิดการเปลี่ยนแปลงผู้นำแต่ผู้นำจะมาจากปีกไหนก็ต้องติดตามใกล้ชิดต่อไปใช่ครับผมครับ
พี่แมวพูดเหมือนประมาณว่า ตอนเนี้ยฮุนเซนเนี่ยเป็นเหมือนหมาเน่าอะครับ คือไม่มีใครกล้าอุ้ม
เออ เออใช่เลย
ประมาณนั้นใช่ไหมครับ?
เออนั่นเลยแล้วอย่าลืมนะพอเขามาจัดการเบ็ดเสร็จเด็ดขาดเรื่องสแกมเมอร์เสร็จเมื่อไหร่คุณเซนก็จบอ่ะ
ครับ
ใช่ไหมเออ
เมื่อกี้ เมื่อกี้พี่เสมาหลุดประโยคหนึ่งออกมาเนี่ย ก็คือว่า Single Gateway เนี่ยมันถูกทำลายไป คือชาวกัมพูชาก็จะได้รับข้อมูลข่าวสารอื่น ๆ นอกจาก เอ่อ อยู่ในกะลาของรัฐบาลกัมพูชา ใครเป็นคนทำลาย Single Gateway ของ กัมพูชาครับ ทำให้คนกัมพูชาเนี่ยรับข้อมูลข่าวสารจากที่อื่นได้ เป็นผลงานของอเมริกาเหรอครับ?
ถูกต้องเพราะเขาเป็นคนกระแทกให้เปิดและทำให้เกิดปีสตาร์ลิงเข้ามาได้จริงไหมไอ้เน็ตที่เป็นสตาร์ลิงอ่ะ ใช่ไหม มันก็ดาวเทียมเข้ามา
ครับ
ทำให้ใช้บริการได้ ไม่ต้องมาวาง fiber optic ไม่ต้องมาใช้บริการตรงนี้มันใช้ไม่ต้องมาใช้ทางบริการไทยที่จะเข้าจากไทยและรัฐบาลคุมอย่างเดียวไอ้นี่มันเข้ามากลางอากาศเลยไม่รู้มาจากทางไหน
ถ้าเกิดคนกัมพูชาเขารับข้อมูลข่าวสารแล้วเขาเกิดรู้ว่า สิ่งที่เขารู้มาเนี่ย เฮ้ย ฮุนเซนหลอกกูมาตลอดชีวิตเลยอะ หลอกมาตลอด และที่สำคัญคือตอนนี้ฮุนเซนแพ้ทุกอย่าง ปราสาทนี่ก็โดนไทยยึด ไทยยึด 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 ไทยยึดไปหมด มันจะเกิดเนปาลโมเดลเลยนะคะ อย่างงี้
อ่านี่ไง ที่เนี่ยฮุนเซนตระหนักตลอดเวลา กลัวจะเกิดเช่นนั้นจริงๆ กลัวเฮ้ยสมรังสีทำไมอยู่ดีมาปีกกล้าขาแข็งอ่ะ อ่ามีฝรั่งเศสหนุนมีสหรัฐหนุนแล้วบอกว่าจะกลับมาด้วยนะ จะกลับมากัมพูชาเนี่ยเหมือนมาปีใหม่เนี่ย แล้วจะกลับมาเนี่ยสหรัฐมีการประกันความปลอดภัยเนี่ยเอาแล้วยังไงอ่ะ และการรณรงค์ที่จะเกิดให้ประชาชนซึ่งตอนนี้รู้ไปหมดนะ แล้วถ้าประชาชนลุกฮือเนี่ยเขาเชื่อว่าไม่ใช่เป็นหลักหมื่นหลักแสนนะจะเป็นหลักล้าน อ้าวแล้วถ้าเป็นหลักล้านแล้วไอ้ บี เอส คิว มีอยู่ สามหมื่นห้าพัน แล้วแล้วมันจะไปมันจะไปมันจะไปสู้กับใครอ่ะ มันก็กลับหัวกลับหางไปเป็นฝ่ายประชาชนดีกว่า
มันก็ ใช่ มันก็ถอดเสื้อเลยอะครับ แล้วก็เป็นประชาชนเนียน ๆ ร่วมประชุมด้วย
เออใช่ ใช่ไหมอ่ามันไม่รู้ใครเป็นใครหมดละและก็หวาดระแวงกันเองด้วยภายในตระกูลฮุนไปตระกูลเตียยังอยู่เอ๊ะตระกูลเตียอยู่ซีกไหนกันแน่อ้าวฝ่ายจีนมีเจ้าจักรวุฒิตอนนี้ก็เดินสายเมื่อก่อนเห็นเงียบกริบเลยทำไมตอนนี้เจ้าจักรวุฒิเดินสายเดินสายเดินสายไป ต่างๆนานาเป็นข่าวอะ
อืม
ใช่ไหมแต่สมรังสีนี่ไม่ต้องห่วงชัดเจนซัดมาตรงๆอยู่แล้วแล้วบอกนี่แหละยังไงก็จะกลับมาอ้าวกลับมาแล้วยังไงอะ
อืม
ตรงนี้ล่ะพี่ถึงบอกอะสิ่งบอกเหตุเนี่ยมันใกล้นะเพราะบอกว่าจะกลับมาปีใหม่เนี่ยมันจะปีใหม่อยู่แล้วนะ
ครับ ถ้าสมรังสีเข้ามาในกัมพูชา อ้าว ฮุนเซนเขาเกลียดสมรังสีอย่างกับขี้ แล้วมัน
ก็
มันจะยังไง มัน ค มันจะสนุกมากในกัมพูชามากเลยนะครับพี่เสแมว
ก็นั่นแหละแสดงว่าก่อนจะมาอะไรต่างๆเนี่ยเขาก็จะเชื้อเชิญประชาชนกันไงเหมือนให้ลุกฮือก่อนนะ
อืม
ใช่ไหมแล้วมันเข้าทางก็แหละเพราะประชาชนมันแร้นแค้นจริงๆใช่ไหมแล้วความแร้นแค้นเนี่ยพอ Single Gateway มันเปิดเนี่ยเฮ้ยไอ้ความแร้นแค้นอ๋อมันมาจากไอ้ ตัวผู้นำจิตวิญญาณเรานี่เองนี่หว่า ไอ้สงครามมันไม่น่าเกิดขึ้นเขาบอกเฮ้ยไอ้ห่าชาวบ้านก็ไม่ได้ทะเลาะกันทหารก็ไม่ได้ทะเลาะกันเอออยู่ดีมันอะไรของมันวะ
อืม
นั่นล่ะลองหลับตาดูภาพเลยเห็นภาพเลย พูดง่ายๆคือนับถอยหลังจริงๆนะพี่ว่าหลังปีใหม่ไปเนี่ย ตระกูลฮุนเนี่ยก็ นับถอยหลังไปด้วยประเทศไทยก็เลือกตั้งเปลี่ยนรัฐบาลใหม่ไปจัดการไอ้สีเทาเหมือนกันไอ้ทางนู้นก็เดิมทีเนี่ยฝันหวานอยู่นะเฮ้ยการเลือกตั้งไทยของนี่เว้ยเอาให้มันสีเทาเข้ามาให้ได้เว้ยเอาเลยเว้ยเงินจากสแกมเมอร์เว้ยสามหมื่นล้านเดี๋ยวให้ผู้แทนฝ่ายไทยเว้ยได้เกินครึ่งจะได้มาเกื้อกูลกันระหว่างไทยกัมพูชาแต่สุดท้ายไปไม่รอดทั้งคู่ไอ้ไทยที่เกี่ยวข้องกับเทานะพี่ก็ยืนยันเลือกตั้งข้างหน้าก็ไปไม่เป็น รับรองได้ประชาชนเนี่ยรู้เท่าทันประชาชนเนี่ยเลือกเป็นเงินจ่ายไปแต่ประชาชนบอกรับเต็มที่เลยแต่ตอนเลือกไม่เอาหรอกกูไปเลือกสีขาวไม่เลือกสีเทาหรอกนะครับปั้งเนี่ยและไอ้ทางนู้นเนี่ยก็จะมีปัญหาไอ้คาดหวังว่าจะมีไทยเป็นแนวร่วมที่ไหนได้ไอ้ฝ่ายไทยก็ไม่เป็นแนวร่วมไอ้ฝ่ายตัวเองก็เสียการทรงตัว ยังไงจบเนี่ย ฮุนเซนก็ต้องตระกูลฮุนเนี่ย ต้องต้องออก ไปนอกประเทศอ่ะจะตัวผู้นำอย่างเดียวหรือจะไปทั้งครอบครัวอะไรก็ว่ากันไปแต่ยังไงก็ไม่รอดใช่ครับ
ครับผม อะ วันนี้ต้องขอขอบคุณเสแมว พลโท ปกรณ์ พัฒนถาบุตรนะครับ แล้วเจอกันคราวหน้านะครับ สวัสดีพี่แมวนะครับ
ครับสวัสดีครับ
<laughs> ฟังพี่แมวพูดแล้วก็มีความสุขนะฮะ มันเราได้เห็นร่องรอยความหายนะของตระกูลฮุนเซนนะครับ ปกครองมา สี่สิบ ปี สี่สิบ ปีนี้ ฮุนเซนมีแต่รวยขึ้นรวยขึ้นรวยขึ้นนะครับ บอกว่ามีเงินเท่ากับงบประมาณประเทศไทยฮะ สามล้านล้าน ลองคิดดูสิครับ แต่คนเขมรจนชิบหายเลย จนจนไม่รู้จะจนยังไง ลำบากไม่รู้จะลำบากยังไง ถ้า Single Gateway ถูก ทุบถูกทำลายแล้วชาวกัมพูชาได้เห็นความจริง จากสื่อประเทศไทยจากสื่ออื่นๆว่าชีวิตของเขาเนี่ยลำบากขนาดไหน ขณะที่คุณเซนเนี่ยรวยขนาดไหน คนเขมรไม่มีเงินจะกิน แต่ คุณเซนใส่นาฬิกาเรือนละหลายร้อยล้าน คนเขมรจะเก็บเอาไว้นะคะ การชุมนุมของคนเขมรคาดว่าจะยิ่งใหญ่แล้วก็ทวีคูณ เราเคยเห็นกปปสชุมนุมกันและคนเป็นล้านคน คิดว่าคราวนี้ชาวเขมรทำลายสถิติกปปสแน่นอนนะฮะจะรอถึงวันนั้นนะครับ วันนี้ก็จบรายการต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการของเรานะครับ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารถั่งเช่าคนที่ไทย ถั่งเช่ามอเกษตรสนใจ ศูนย์ เก้า สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง ศูนย์ หก หก เก้า ศูนย์ เก้า สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง ศูนย์ หก หก เก้า หรือว่า ไลน์ แอดคนที่ไทยนะครับ วันนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ